บ้านก็มาอัปเดตสวนผักน้อยๆหน้าบ้านก็คือผักหัวโคราบี้เนาะค่ะ เฮาปลูกไว้เอาไปผัดเอาไปต้มจืด คล้ายๆหัวไชเท้าก็ได้ เอาไปตำแทนส้มตำก็แซ่บค่ะ
สวัสดี
ดีเนาะค่ะเนาะ เพื่อนๆทุกคนมาค่ะ กับแม่บ้าน in USA กับสวนผักในต่างแดนค่ะ คือผักหัวผักโคราบี้นะคะ เป็นหัวผักที่เฮาเอามาตำแทนส้มตำได้ค่ะเพื่อนๆค่ะ อร่อยมากแซ่บเหมือนส้มตำมะละกอเลยทีเดียวค่ะ แม่บ้านก็ได้ปลูกผักสวนน้อยๆหน้าบ้านสลับซับผสมผสานกันไปหลายๆอย่างเนาะค่ะ มีผักหัวโคราบี้ มีผักคะน้า มีผักต่างๆที่เราต้องการจะปลูกกินนะคะ เนี่ยค่ะ ก็กำลังสวยเลยค่ะ หัวผักเนี่ย แม่บ้านก็เอามาให้ดูนะคะ ชีวิตในต่างแดน ถ้าเรารู้จักปลูก รู้จักทำ มันก็มีกินค่ะ ผักค่ะ เนี่ยเห็นไหม กำลังสวย ใหญ่มั่ง เล็กมั่งเนาะค่ะเนาะ เนี่ย เห็นไหม นี่เลยค่ะ หัวผักโคราบี้ของแม่บ้าน in USA ค่ะ หลังหัวผักกำลังสวยงามเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เนี่ยค่ะ กำลังออก กำลังแตกหัวแบบ ของแม่บ้านเริ่มใหญ่แล้วค่ะ เห็นไหม เริ่มใหญ่โตแล้วหัวผัก หลายหัวนะคะ เหลือจากตัวหนูกินค่ะ หัวผัก เนี่ย เดี๋ยวให้เพิ่นลูกโตๆจะเอาไปตำส้มตำให้กินนะคะ เนี่ย ทยอยเป็นหัว ทยอยเป็นหัวขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ โอ้ย ใบหัก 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 เก็บ ป๊าด หัวผักกำลังใหญ่เลย แซ่บมากค่ะ หวานค่ะ เก็บไปปอกกินแล้วตะกี้นี้หวานค่ะ ออกเต็มเลย โอ้ย ภูมิใจ ภูมิใจกับผักค่ะ ผัก เนี่ยค่ะ ที่แม่บ้านหักไปชิมตะกี้เนาะ หัวน้อยมันแตกค่ะ เนี่ยค่ะ นี่ โอ้ย อันนี้ถี่ ถี่โพด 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 เนี่ย ถี่โพด เห็นไหม ผักหน้าบ้านนี่แหละค่ะ แต่ละหัว แต่ละหัวแม่บ้านก็ได้ทยอยเก็บไปกินจนจะหมดแล้วล่ะค่ะ เนี่ยค่ะ กำลัง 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 ส่วนเนี่ยใบหายหมด ตัวหนู ตัวตุ้นเอาใบไปกินค่ะ เหลือแต่หัวค่ะ เนี่ย สามสี่ต้นแล้วก็เหลือแต่หัวเช่นกันค่ะ คะน้าก็กำลังงาม หลังจากที่แม่บ้านได้พาชมพาทัวร์สวนผักน้อยๆ หน้าบ้าน ผักนานาชนิด มะเขือเทศมั่ง คะน้ามั่ง ก็วันนี้ก็พาดูนี่เลยค่ะ หัวผักโคราบี้เนาะค่ะเนาะ กำลังลูกสวยเลยทีเดียว บางลูกก็โดนตัวหนูเอาใบไปกินจนเกลี้ยงแล้วค่ะ เห็นไหม เริ่มเอาไปกินจนเกลี้ยงแล้ว ใบ เนี่ย อย่างเช่นเนี่ยค่ะ เห็นไหม ตัวหนูเอาใบไปกินหมด เหลือแต่หัวคนล้นเลยค่ะ ตาลิโตนหัวผักโคราบี้ของแม่บ้านจัง โอ้ยเนาะ คนก็อยาก หนูก็อยากกิน ยอดอ่อนๆ เป็นอาหารของหนู เป็นอาหารของหนู กินใบไปจนเกลี้ยง เหลือแต่หัว ตาลิโตนชาดเนาะเพื่อนๆ จ๋า เห็นไหม โอ้ย คักๆ ของแซ่บของนัวแบ่งกันกิน แบ่งกันกิน บ่ต้องโกรธกัน มนุษย์โลก สัตว์โลก แบ่งกันกิน โดยเฉพาะหัวนี่ ใบยังเหลือครบค่ะ ตัวตุ่นตัวหนูยังบ่มากัดเด็ดยอดไปกินค่ะ ก็เลยเหลือให้ดูแบบสวยงามค่ะเพื่อนๆ ค่ะ ดู วันนี้แม่บ้านก็มาอัปเดตสวนผักน้อยๆ หน้าบ้าน ก็คือผักหัวโคราบี้เนาะค่ะ เฮาปลูกไว้ เอาไปผัด เอาไปต้มจืด คล้ายๆ หัวไชเท้าก็ได้ เอาไปตำแทนส้มตำก็แซ่บค่ะ วันนี้แม่บ้านก็ฝากคลิปนี้ไว้แค่นี้เนาะค่ะ กับหัวโคราบี้หัวใหญ่ๆ งามๆ หัวนี้เลยค่ะ พ้อกันคลิปหน้านะคะ ฝากติดตามคลิปต่อๆ ไปด้วยค่ะ บ๊ายบาย กับบรรยากาศหน้าบ้านคือเก่าล่ะค่ะเนี่ย เดี๋ยววันหลังจะมาอัปเดตต้นพริกนะคะ สวนพริกมีอยู่เจ็ดแปดต้น ลูกดก กำลังดกเลยค่ะ วันนี้ก็แค่นี้ละ บ๊ายบาย ไปแล้ว